อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยเรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกมอย่าง Cookie Run Kingdom กันเนาะสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคะก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
อะฮิอะฮิอะ
อ่ะใช่ไหมคะทุกคนก็มาอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom นะคะก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าห่างหายไปนานมากนะคะเกือบจะหนึ่งเดือนสองเดือนได้แล้วก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาพร้อมกับตัวคุกกี้นะคะทั้งสามตัวใหม่เลยที่ต้อนรับช่วงวันคริสต์มาสหรือว่าฤดูหนาวในตอนนี้นะคะในส่วนของคลิปนี้น่าจะมาทำการสุ่มสามตัวเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวคุกกี้ตัวลูกสนนะคะเป็นสายระเบิดนะคะแล้วก็คุกกี้นักดนตรีเป็นสายฮิลนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวคุกกี้ที่เรียกว่าฟาร์มนะคะต้องฟาร์มใช้เวลาฟาร์มพอสมควรเลยนั่นก็คือคุกกี้รสซอเบต์นะคะคุกกี้ตัวนี้เนี่ยเป็นสายโจมตีระยะไกลนะซึ่งเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆเดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำการสุ่มสามตัวเลยเนาะในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะคะก็มาเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกันเลยนะคะว่าในคลิปวิดีโอนี้คุกกี้ทั้งสามตัวเนี่ยเราจะต้องสูญเสียไปเท่าไหร่ถึงจะได้มาทั้งสามตัวนะคะแล้วก็ยังมีอีเวนต์คริสต์มาสด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันดีกว่านะคะว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นั่นเองอ่ะแต่ว่าก่อนจะเข้าไปชมกันนะคะก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะส่วนสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาจอย Discord ก็สามารถกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube ได้เลยนะคะสามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยแล้วก็ขออภัยในเรื่องของเสียงแทรกในคลิปนะคะในวันนี้ด้วยก็ขออภัยเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันอืมอ่ะโอเคก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมที่น่าสนใจในช่วงเดือนธันวาคมของเกม Cookie Run Kingdom กันเลยดีกว่านะคะอ่ะทุกคนในส่วนของเจ้าตัวคุกกี้เนี่ยตัวที่แบบรู้สึกว่าเหมือนจะดีมั้งจะเป็นคุกกี้รสซอเบต์นะคะคือตอนนี้เขาเขาใช้แบบใน arena เนี่ยเยอะมากนะส่วนตัวฮิวกับลูกสนเนี่ยยังไม่เห็นแสดงว่ามันอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่แต่ตัวซอเบต์เนี่ยน่าจะดีอยู่เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกันแต่ตัวซอเบต์เนี่ยเราเอาไว้ตอนช่วงท้ายเลยนะแต่ว่าก่อนจะไปสุ่มกันเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูกิจกรรมก่อนนะคะตรงอาณาจักรของเราเนี่ยจะมีกิจกรรมเจ้าตัวกระรอกตัวนี้นะคะเป็นร้านกระรอกนั่นเองต้อนรับช่วงเดือนธันวาคมนะคะยังเหลือเวลาอีกประมาณสิบเจ็ดวันเนาะก็จะสามารถนำในส่วนของตัวลูกสนเนี่ยไปสุ่มคล้ายๆกับสุ่มกาชาอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งมันจะมีเป็นรายละเอียดอัตราเนาะไม่ว่าจะเป็นสโนว์บอลลูกโอ๊กย่อส่วนคุกกี้อันนี้คือไม่รู้ว่ามันทำอะไรน่าจะเป็นสมบัติมั้งแล้วก็จะมีเป็นพวกของตกแต่งอาณาจักรเนี่ยเป็นแบบระดับ limited นะคะต้องบอกเอาไว้ก่อนแล้วก็จะมีเป็นพวกไอเทมต่างๆนะคะลูกโอ๊กทองคำในส่วนของลูกโอ๊กทองคำเนี่ยสามารถเอาไปแลกเป็นของที่อยู่ตรงทางด้านล่างได้ส่วนการที่จะได้เจ้าตัวลูกโอ๊กเนี่ยเอาไปสุ่มนะคะก็ให้มาที่ศูนย์แลกลูกโอ๊กเนาะในส่วนของตรงจุดนี้เนี่ยจะนำในส่วนของตัวสินค้าที่เรามีเนี่ยไปแลกเป็นลูกโอ๊กนะคะซึ่งสามารถทำได้สูงสุด ห้าพัน ลูกโอ๊กต่อวันเนาะอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำได้นะคะโดยการนำสินค้าของเราที่มีอยู่เนี่ยไปแลกหรือว่า จะใช้เพชรนะคะในการซื้อก็ได้เหมือนกัน สามารถใช้เพชรในการเติมลูกโอก็ได้นะคะสำหรับผู้เล่นคนไหนที่บ้านรวยนั่นเอง อืมอ่ะ แล้วก็จะมีเป็นสมุดร้านกระรอกเนาะ นี่ สมบัติจริงๆด้วยสำหรับสโนว์บอลลูกโอ๊กนะคะ อันนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราเข้าไปสุ่มกัน มา อันนี้เป็นในส่วนของกิจกรรมคร่าวๆนะคะ แล้วก็มาทำการสุ่มกันเลย ในส่วนของตัวแรกที่เราจะมาสุ่มกันนั่นก็คือคุกกี้นักดนตรีนะคะ ตัวนี้เป็นคุกกี้ที่มีมานานแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยเพิ่งจะมีโอกาสได้มาสุ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาประเดิมสุ่มรอบแรกไปเลยละกัน โดยพิมพ์ตัดนะคะ โอ้โห เปิดมาก็คุกกี้โคเวอร์กับอันนี้เลยนะ คัสตาร์ด มาฮะ ดูดิจะเกลือหรือเปล่า คลิปนี้เนี่ยนานแน่นอน ได้มาหนึ่งตัวจุกๆนะคะ อืม อ่ะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าได้เป็นตัวอะไรนะ ขอเป็นตัวดีๆเหอะ ไม่ก็อาจจะเป็นคุกกี้นักดนตรีมาเลยก็ได้เอาจริง สตรอเบอรี่ แบล็คเบอรี่ เดี๋ยวเราไปรวดเร็วหน่อยนะ devil นะคะ แครอท นะคะ เชอรี่ อ่า อันนี้แหละ epic นะคะ ซึ่งเราเนี่ยได้มาเป็น
วันนี้จะมีโชคชะตาอะไรรอเราอยู่
อย่าบอกนะ ได้แล้วเหรอ โอ้โห ได้อย่างไว เป็นไง จบอย่างไวนะคะ ตัวแรกก็ได้มาแล้วสำหรับคุกกี้นักดนตรีนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย อ่ะ สุ่มได้แล้วฮะ โคตรดวงดีวันนี้ นี่ไง คุกกี้นักดนตรี
จะแสดงท่วงทำนองที่ปลอบประโลมจิตใจ
เป็นไงคะ สายรักษาแนวหลังนะ ตัวนี้เป็นระดับ epic โอ้โห ได้มาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวข้ามไปเลยละกัน นี่ได้มาตัวแรกเลยฮะ โอ้โห ดวงยังดีพิมพ์ตัดก็ยังเหลือ งั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มตัวต่อไปเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าคุกกี้นักดนตรีเนี่ย คนไม่ค่อยใช้เยอะก็น่าจะเฉยๆมั้ง ก็จะไม่ยอม อ่า เสียแบบ อ่า เสียเยอะกว่านี้นะ เออ ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มตัวนี้กันต่อ สำหรับคุกกี้รสลูกสนนะคะ ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันดีไหม แต่ว่าเหมือนเพิ่งจะมา สำหรับตัวนี้เนี่ยมันเป็นสายระเบิดเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย สำหรับพิมพ์ตัดแรก เปิดมา โอ้โห ขอข้ามเลยนะคะ มาสามตัวนี้ยังไงก็เกลือแน่นอน ข้าม ไหนดูซิ อ่า ไม่มีพวกชิ้นส่วนเลยนะ มีแต่ common กับ rare นะคะ อันนี้ อ่ะ ไปกันต่อ รอบที่สาม อันนี้ โอ้โห เกลือจัด กดข้าม ข้ามไปสิ อือหือ คุกกี้นักกล้ามนะคะ Oh my god ข้าม เอ่อ อุ้ย มีไอ้นี่มาฮะ ไอชิ้นส่วนของคุกกี้และลูกสนมาสองอัน ไปกันต่อ เราจะไปแบบรวดเร็ว อันนี้ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ ไม่รู้ว่าจะตาแดงไหม โอเค ถ้าตาแดงงั้นก็ข้ามไปเลยละกัน อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้ลองดูดีว่ามันมีชิ้นส่วนไหม เชอรี่ อันนี้ common นะคะ เป็นตัวคุกกี้นางฟ้าเนาะ ก็เกลืออยู่ดีอะ common อะ อันนี้เป็นระดับ rare นะคะ เป็นคุกกี้รส devil อือฮึ มีอีกไหม มี โอ้ หินวิญญาณของคุกกี้เพลวานิลาก็มานะคะ โอเค อันนี้เกลือเหมือนกัน โอ้ สำหรับคุกกี้รสลูกสนนี่คือเกลือนะเนี่ย แล้วก็พิมพ์แต่คุกกี้อันสุดท้ายนะคะ ก็คืออันสุดท้าย สิบ รอบสุดท้ายนั่นแหละ ซึ่ง โอ้โห รอบสุดท้ายนี่มันมาวะ จะมีคัสตาร์ดกับโคเวอร์มา ดูซิว่าจะได้กี่ตัวนะคะ ครั้งนี้ ขอสัก สองสาม ตัว ได้มากี่ตัวเอ่ย ได้มาหนึ่งตัวก็ยังโอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเกลือไหม มาฮะ มาค่ะคุณผู้ชมดูดิว่าจะเกลือไหมนะ สำหรับคุกกี้รสลูกสน สุ่มหิมะคุกกี้นักดนตรีมาแล้วหนึ่ง รสลูกสนมาอีกสองชิ้นส่วนนะคะ โอ้โห อีพิกชิ้นส่วนมารัวๆ มาตัวนี้นี่แหละ
ถ้าจะมาทำลายป่าแล้วก็ ไม่ปล่อยไว้แน่
อื้อหือ ดวงอย่างดีนะคะ ดูรอบสุดท้ายยังไม่ได้เสียเพชรสักรอบเลยนะ ได้มาแล้วสำหรับคุกกี้รสลูกสนนะคะเป็นสายระเบิดแนวหน้า
ฉันผู้พิทักษ์ป่าผู้นี้ จะคอยปกป้องผืนป่าและแมกไม้
เออ เรียบร้อยนะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้ว กดข้ามไปเลยละกัน เพราะว่าได้มาแล้ว นี่ โอ้โห ก็คือยังไม่เสียเพชรสักเม็ดนะคะ ดวงดีมากวันนี้ สุ่มรอบแรกเนี่ยได้คุกกี้นะดนตรี สุ่มรอบสองเนี่ยเสียไป สี่สิบ ครั้งมั้ง ก็คือได้มาแล้วสำหรับคุกกี้รสลูกสนไม่หลุดเลทด้วย ก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะ มา แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นคุกกี้รสซอเบต์ที่เราอยากสุ่มได้เนาะ อันนี้เป็นประวัติการสุ่มนะคะ ก็สุ่มพวกสมบสมบัติอะไรไป รายละเอียดอัตราในตู้นะก็มีโอกาสสุ่มได้คุกกี้รสซอเบต์เหมือนกันนะคะ super epic นะสำหรับคุกกี้ตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปสุ่มพวกตู้เฉพาะของคุกกี้รสซอเบต์เลยดีกว่านะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลย เราจะต้องฟาร์มไอ้เจ้าตัวค่าไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นจุดไฟอะไรอย่างนี้เนาะ เพื่อสุ่มคุกกี้รสซอเบต์ในตู้นี้จะมีรายละเอียดอัตราอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สองสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสได้ชิ้นส่วนเยอะนะคะ แต่เรามาดูกันว่าโอกาสที่ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะสามารถสุ่มได้ไหมสำหรับคุกกี้รสซอเบต์เรามีงบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบ อันนะคะ สำหรับการสุ่มตัวนี้ แล้วคือเราเนี่ยจะต้องจุดตะเกียงให้ได้ แปด อันนะคะ โอ้โห ก็คือแบบว่านานมากๆนะคะ ข้างล่างเขาก็บอกอยู่ว่าเมื่อรวบรวมตะเกียงได้ แปด อันแล้วจุดไฟจะได้รับคุกกี้รสซอเบต์แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากสุ่ม ยี่สิบห้า ครั้งต่อเนื่องแล้วยังไม่ได้รับตะเกียงเนี่ยจะการันตีการปรากฏของตะเกียง หนึ่ง อันนะคะ แสดงว่ามันอาจจะมีการสุ่มได้ตะเกียงด้วย งั้นเรามาสุ่มกัน ไหนดูดิการสุ่มจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อืม ไหนดูสิ โอ้โห เกลือจัด <laughs> มา ยังมีงบอยู่ ในการสุ่มดูดิมันจะเปลี่ยนแปลงยังไง นี่ไง อ๋อ นี่ไง ตะเกียงมาหนึ่งอันแล้ว โอเค มาแล้วค่ะหนึ่ง ดูดิไอ้งบหนึ่งหมื่นนี่จะพอไหม เฮ้ย โอ้ยังไม่มาวะเฮ้ย ไม่มาแฮะ ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ยคุกกี้รสซอเบ ได้ไหม เอ้ย ยังไม่ได้วะเฮ้ย หนึ่ง สอง แล้วต้องจุดอีกเจ็ดอันน่ะคุณผู้ชม กับงบอีก แปดพัน จะได้ไหมไม่รู้นะ เอ้ย ได้มาอีกหนึ่งอัน โอเค เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ขอร้องมาเยอะๆเถอะ มาเลยมารัวๆอะไรเงี้ย ได้ไหม อืม ไม่มาวะเฮ้ย โอเค ไม่งั้นก็ขอเป็นตัวมาเลยก็ได้ มันจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ไม่รู้มันดูไม่ออกว่าเราได้ไม่ได้ โอเค อันนี้ไม่ได้แล้วอะ หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อื้อหือ สวยแล้ว คุกกี้รสซอเบต์ อุ๊ย อะไรแวบๆวะ
รอยเท้าของฉันได้กลายเป็นเกล็ดหิมะที่โปรยปรายลงมายังโลกนี้
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวนะ What นานี้ จริงปะเนี่ย เฮ้ย วันนี้เราดวงดีมากเลยนะคะ ดูดิ
ดูสิ หิมะแรกนี่
คุกกี้รสซอเบต์ super epic เราได้มาแล้ว กองกลางสายโจมตีระยะไกลแล้วคือแบบ What เฮ้ย ดวงดีจัดเลยอะ เราเสียไปกี่อันนะ สี่พัน อันเอง อุ๊ย ทำไมวันนี้เราดวงดีจังเลยคุณผู้ชม โคตรสุดอะเพชรก็ไม่เสีย อันนี้ก็ไม่ต้องเสียฟาร์มต่อแล้วอะ ก็คือได้มาแล้วนะคะสำหรับคุกกี้รสซอเบต์ What ศูนย์จุดสี่สองสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้ยังไงคะเนี่ย อะ โอ้โชคดีจังวะ วันนี้อารมณ์ดีมากอะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน ดูนี้เมื่อกี้มันเหมือนจะมีอะไรผ่านๆอยู่นะคะ เมื่อกี้อะไรแวบๆ เดี๋ยวเรามาสุ่มให้หมดดูดิว่ามันจะมีโอกาสได้อีกสักตัวไหม เออ หรือไม่ก็จุดตะเกียงให้ครบก็ได้อะไรงี้ นี่ไง ได้เปล่าตะเกียงอะ โอ้ยได้มาอีกหนึ่งอัน โอเค ยังขาดอีกห้าอันนะคะ กับอีก ห้าพัน บัว เขาเรียกว่าเป็นอะไรดอกไม้เนาะ อืม มาฮะ มีไหม ได้เปล่า โอ้ยได้มาอีกหนึ่งอันมาพร้อมกับชิ้นส่วนเลย ดวงอย่างดีอะ เหลืออีกสี่อันนะ ตะเกียงที่เรายังไม่ได้จุด มาจุดกัน ดูดิจะได้ไหม ได้ไหมฮะ อืม โอเค อันนี้ไม่ได้ ดูดิ จะได้ไหมคะ อีกตัวหนึ่งเอาไว้อัปเกรดเนี่ย เพราะว่าเป็นตัวดีเนาะตัวนี้ ได้ไหมคะ อันนี้ โอ้ไม่ได้ว่ะ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ คราวนี้ มาดูกัน ไม่รู้ว่าโอกาสได้ตะเกียงนี่มันเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ชัวร์นะคะ อันนี้ได้มาเป็น อุ๊ย เริ่มไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราลองดูรายละเอียดอัตราสักหน่อย โอกาสที่จะได้ตะเกียงหัวใจล้ำค่าอยู่ระดับ epic นะคะ สามจุดสี่แปดห้าเปอร์เซ็นต์ อืม โอเค โอ้ก็โอกาสยากอยู่เหมือนกันนะ ได้ไหมอันนี้ นี่ ตะเกียง เหมือนจะไม่มาแล้วแฮะ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ กับอีกสี่ตะเกียงที่ยังไม่ได้จุด อันนี้ได้มาเป็น ตะเกียงอีกหนึ่งอัน โอเค ยังเหลืออีกสามอันนะคะ กับอีก สองพัน เนาะ สองพัน งบในตอนนี้ นี่เป็นไง ได้มาไหม ได้มาอีกหนึ่ง เออ ยังเหลืออีกสองอันนะคะ กับอีก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มาดูกันนี้ว่าจะได้ไหมนะคะ อีกสักตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้ นี่ไง ได้เปล่า โอ้ไม่ได้ เฮ้ย ยังเหลืออีก หนึ่งพันเจ็ดสิบ สุ่มได้อีกสองครั้งพอดีนะคะ ซึ่งครั้งนี้ถ้าได้เนี่ยก็มีโอกาสได้อีกหนึ่งอันอยู่ อันนี้ โอเค ไม่น่าจะได้ละมั้ง โอ้แต่ยังขาดอีกอันเดียวก็ฟาร์มแป๊บเดียวก็น่าจะได้แล้วแหละจริง ไหนดูดิ อืม เป็นไงฮะ โอ้ โอเค ยังขาดอีกสองอันนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะคะในคลิปนี้ คือแบบสุ่มได้คุกกี้แบบ โอ้โห ทุกตัวเลย แล้วก็ไหนดูดิ มีอะไรมั่ง โอ้โห quest นี่ไง แล้วก็ได้เป็นพวกบัวอะไรอย่างงี้อีก นี่ รับให้หมด อือฮึ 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 นี่ เป็นไงคะ โคตรดีเลยคุณผู้ชม บอกเลยว่าดวงดีจัดๆนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูคุกกี้สองตัวแรกก่อนที่สุ่มในตู้ปกตินะคะ จะเป็น
อยากจะเป็นอิสระ
คุกกี้นักดนตรีนะคะสาย
ไม่ว่าเมื่อใดก็ตาม
epic ซึ่ง skill ของนางเนี่ยก็คือบทเพลงแห่งเวทมนต์ อ๋อ ฟื้นฟูพลังชีวิต แปดสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เพิ่มอัตรา critical เพิ่มความเสียหาย critical นะคะ โอ้ skill ก็น่าจะดีอยู่แหละ แต่ว่าไม่ได้ดีมากนะคะ แล้วก็คุกกี้และลูกสนเนี่ยเป็นสายระเบิด เป็น skill ที่เรียกว่าระเบิดลูกสนปิ้วๆนะคะ เพิ่มความเสียหายเป้าหมายระเบิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายในบริเวณระเบิดอีก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับตัวนี้ โอเค เอ้ย เมื่อกี้เราลืมดูอันนี้
ครั้งนี้อยากฟังเพลงอะไรล่ะ
เพิ่มการฟื้นฟูด้วยบทเพลงแห่งความปิติ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเพิ่มความเสียหายด้วยบทเพลงทำลายล้างอีก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะที่เราสุ่มได้นะ โอ้โห
หมู่บ้านดินแดนเหมันช่างอบอุ่นไปด้วยแสงสว่างที่ตะเกียงสาดส่อง
ไม่อยากจะเชื่อว่าสุ่มได้เลยเนี่ยอันนี้เป็น skill ของ เจ้าตัวคุกกี้รสซอเบต์นะคะ เป็นผลึกน้ำแข็ง เพิ่มความเสียหายจากผลึกน้ำแข็ง ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ อ่า โอ เออ งั้นเดี๋ยวเราลองไปอันนี้ไหม ไปลองเล่นดูดิว่ามันเป็นยังไงนะคะ ว่ามันจะเจ๋งหรือเปล่า หมื่นหนึ่ง เออ อันนี้แหละ ไปฮะ แล้วเรามาลองดูกันดีว่ามันจะไหวไหม แต่เรามาลองดูประเดิม skill กันเลยดีกว่าเป็นทีละตัวนะคะ สำหรับตัวแรกจะเป็นคุกกี้รสซอเบต์ก่อน ลองดูดิ นี่ ซอเบต์ ผลึกน้ำแข็ง โอ้ปล่อยกระจาย skill นักดนตรีเพิ่ม damage heal เลือดให้ ส่วนอันนี้เป็นสายระเบิดนะคะสำหรับลูกสน อ๋อ เป็นการปาลูกสนออกไป อ๋อ โอเค แล้วก็ skill เหมือนจะอยู่นานนะคะ นั่งอยู่บนต้นคริสต์มาสด้วยอะ กระโดดกัน กระโดด กระโดด เออ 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 ให้มันได้อย่างนี้ฮะ ซอเบต์อีกรอบนึง โอ้โห โคตรเจ๋งเลยว่ะ ปล่อยรั้วจัด แล้วก็ลูกสนนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นี่ ชอบ skill ของซอเบต์มากเลยอะ มันปล่อยเป็นผลึกน้ำแข็งอะ แล้วก็ปากระจายเป็นน้ำแข็งออกไปเนาะ เกล็ดน้ำแข็งอะไรเงี้ย คือแบบเท่มากนะคะคุณผู้ชม อ่า ก็รีวิวไว้ประมาณนี้ละกันเนาะ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ
มาสนุกไปด้วยกันนะ
ไม่คิดว่าจะสุ่มได้คุกกี้รสซอเบต์เลยอะ โอกาสมันยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ก็สุ่มได้นะคะ ก็รู้สึกว่าวันนี้ดวงดีมากๆนั่นเอง ส่วนนะคะ คลิป อ่า ใครที่มี ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับคุกกี้ตัวไหนที่รู้สึกว่ามันดีๆ อยากให้สุ่มเพิ่มเนี่ยก็ลองบอกกันได้นะ ไม่ได้เข้ามาเล่นหลายเดือนแล้วก็อยากจะกลับมาฟาร์มอีกรอบนึงแล้วกันสำหรับทางเกม Cookie Run Kingdom นะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาไว้เจอกันนะคะในส่วนของคุยกดผิด เอาไว้เจอกันนะคะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะผม